เรื่องจริงผ่านจอ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะครับ เมื่อหญิงคนหนึ่งนะครับ จะต้องมาจบชีวิตลงหลังจากถูกโจรกระชากกระเป๋า แต่ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ หญิงที่เสียชีวิตรายนี้นะครับ เป็นครูของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ได้สร้างความเศร้าโศกให้กับชาวจังหวัดยะลาอย่างไร ไปติดตามชมเรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
ช่วงเช้านั้นผมกำลังหลับอยู่ แล้วพอสักพักมีอ่าจะมีน้องสาวผม
ครับ
มาปลุกบอกว่าอ่าแฟนล้มรถ
อืม
แต่ผมยังยังไม่รู้ว่าอ่าอาการสาหัสแค่ไหนก็ยังไม่รู้ แต่ก็หลังจากนั้นก็ อ่าได้เข้าไปห้องฉุกเฉินพอดูก็ แฟนเสียชีวิตไปแล้ว
ช่วงเช้าวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณซาลมาได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน เพื่อไปสอนหนังสือที่โรงเรียนนาวาวิทย์ตามปกติ แต่ในระหว่างทางที่เธอขับรถไปนั้น กลับมีสองโจรตามเธอมาโดยที่เธอไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเอง โจรได้ถีบรถของเธอจนเสียหลักล้มอย่างรุนแรง และมันก็ย้อนกลับมาเอากระเป๋าของเธอไป โดยไม่สนใจเลยว่าเหยื่อจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ทิ้งเธอให้นอนแน่นิ่งเผชิญกับความตายอยู่เพียงเท่านั้น
ตอนนั้น ผู้ได้รับบาดเจ็บ ไม่ไม่มีสติครับผมส่วนของศีรษะได้รับการได้รับการกระทบกระแทกอย่างรุนแรงครับเนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ สวมใส่หมวกกันน็อกครับ
ชีวิตของครูซาลมาที่กำลังสดใส เป็นบุคลากรสำคัญทางการศึกษาแต่กลับต้องตกเป็นเหยื่อสังเวยชีวิตให้กับโจรใจโหดที่ไร้จิตสำนึก
เสียใจครับ เสียใจ บอกตรงว่าเสียใจอ่าผม ยังไงครับผมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เขาดีเขาดีกับผมแล้วก็ดีกับครอบครัวกับลูก เขาเป็น ยังไงเขาเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่ง
และในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถหาเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้ สี่ รายครับ พร้อมกับของกลางจำนวนมาก ซึ่งโจรได้ทำงานกันเป็นทีม โดยใช้ชื่อว่าแก๊งลูกกรอก มีนายเกมและนายก๊อต สองพี่น้องเป็นคนลงมือ ก่อเหตุชิงทรัพย์คุณซามา ร่วมด้วยเยาวชนอีกสองคน โดยทั้งสองให้การสารภาพว่าเคยก่อเหตุมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง และจะนำทรัพย์สินที่ได้ไปซื้อยาเสพติด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวทั้งสองไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ชาวบ้านและญาติต่างมาเฝ้าดูการทำแผนพร้อมกับตะโกนด่าสาปแช่ง แต่ความเจ็บแค้นที่มันถาถมทำให้ชาวบ้านต่างเข้ารุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาทันที และก็เหมือนกับทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เจ้าหน้าที่ต้องยุติการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถไปครับ
เสียใจอะค่ะคือ หลานเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งอะค่ะ คือทุกวันนี้ก็คือว่า ยากที่ว่าจะอธิบายนะคะก็คือว่าโจรทุกวันนี้ไม่รู้ใครเป็นใครอะค่ะบางทีเราถือกระเป๋าไปส่วนมากผู้หญิงก็จะถือกระเป๋านะคะ ก็คือในส่วนที่ว่าจะระวังตัวก็คือว่า ระระวังตัวยังไงก็มัน ไม่ทันที่ว่าจะรู้ทันใจโจรนะคะ
ภัยร้ายที่เกิดขึ้นกับครูสาวรายนี้ นับเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราทุกคน ว่าจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโจรใจโหดแบบนี้ต่อไป เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่ามิจฉาชีพจะแฝงตัวมาในรูปแบบไหนนะครับ
การสูญเสียบุคลากรอันมีค่าอย่างคุณครูท่านนี้นะครับนับว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่และมหาศาลเลยทีเดียว ทางรายการของเรานะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ครับ
เรื่องจริงผ่านจอ